กล่องเกมภาคใหม่ล่าสุดของเกม Beyblade นะครับ Leon Fang Turn 460 Accel Leon Fang กับ Wizard Arc 3 2 1 go shoot ไป สวย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปเลย Leon Fang Extreme Dash Beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ หลังจากที่เรารีวิวเบเบดตัวล่าสุดไปแล้วอย่างตัวของ CX10 CX11 เดือนนี้ก็น่าจะไม่มีตัวใหม่ออกแล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในบ้านเราก็คงจะเจอกันอีกทีเบเบดตัวใหม่คือสิ้นปีเลยที่เป็น Meteor Dragoon แล้วก็กล่องสุ่ม UX18 ซึ่งแน่นอนหลายคนบอกว่าพี่ซื้อมารีวิวหน่อย ผม pre-order ไปเรียบร้อยแล้วไอ้ถ้าประเทศไทยขายก่อนผมก็ไปซื้อของไทยก่อนอยู่ดี นอกจากที่เราจะเล่นเบเบดกันด้วยการถือออกไปข้างนอกแล้วก็ไป shoot กับเพื่อนๆหรือเล่นคนเดียวที่บ้านเล่นกับเพื่อนที่บ้านแล้วหรือว่าดูอนิเมะ Beyblade X วงการเบเบดก็จะมีอยู่ในอีกสื่อหนึ่งนะครับนั่นก็คือสื่อเกมเกมเบเบดมันมีตั้งแต่แบบโหสมัยยุคเกมบอยสมัยยุคแบบว่า 20 กว่าปีที่แล้วมันก็มีเกมเบเบดมาตั้งแต่แรกแล้วนะและแน่นอนครับว่า Beyblade X ก็มีเกมของ Beyblade X เหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันมีถึง 2 ภาคด้วยกัน โดยภาคแรกเนี่ยก็จะมี Beyblade แถมมาเป็น Shinobi Knife ด้วยนะครับ และล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ทางประเทศญี่ปุ่นก็ได้ปล่อยเกมภาคใหม่ออกมา Beyblade x evobattle โดยจะวางจำหน่ายใน Nintendo Switch และก็ใน Steam นะครับ เกม Beyblade ที่เป็น packaging ญี่ปุ่นนะครับ แถม Beyblade ตัวใหม่มาให้ด้วย ซึ่งเป็น Beyblade ของตัวละครหลัก เรามาดูกันเลย และนี่ก็คือ Beyblade X evobattle กล่องเกมภาคใหม่ล่าสุดของเกม Beyblade นะครับ Beyblade X ก็อันนี้แบบส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะในวันที่วางขายวันแรกเนี่ยวันที่ 13 พฤศจิกามั้งหรือวันที่ 14 เนี่ยแหละน้องสาวผมอยู่ญี่ปุ่นพอดีก็เลยทักไปหาน้องสาวว่าช่วยแวะดูให้หน่อยสาขานี้มีเช็คของให้เรียบร้อยมีของนะ น้องก็วิ่งไปดูขอบคุณน้องสาวมากเลยโอเคเราจะมา unbox กันโดยตัวที่แถม Beyblade เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจของโซนญี่ปุ่นนะโซนญี่ปุ่นครั้งนี้เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับนี่เลยถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนแต่เราสามารถเล่นแบบภาษาอังกฤษได้ยืนยันแล้วโดยผมเองนะครับโดยที่ Beyblade ที่ให้มานะครับก็จะเป็น Leon Fang ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น CX สีแดงเป็น Red Version เลย Unbox มาแล้วก็มีคู่มือเป็นคู่มือ Beyblade นะครับโอเคแล้วก็จะมีส่วนของแพ็กเกจที่เป็นตัวแผ่นเกมแล้วก็ตัว Beyblade เรามาดูส่วนของแผ่นเกมกันก่อนหน้าตากล่องแผ่นเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเกมของ Nintendo Switch 1 นะไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง Switch 2 นะเล่นใน Switch 1 ก็ได้ Switch 2 ก็ได้โดยวันนี้เราจะไม่ลงลึกเรื่องของเกมแล้วกันแต่เราจะมาดูเรื่องของ Beyblade กัน Beyblade ตัว Leon Fang นะครับก็จะประกอบไปด้วยอุ้ยสวยมาก Lock Chip Leon ครับ Main Blade Fang Assist Blade Turn เมื่อประกอบกันแล้วก็จะเป็น Leon Fang Turn ครับก็เป็นเบเบดของตัวละครหลักในภาคนี้ในภาคเกมให้ Ratchet มาเป็น 460 Bit A Accel และเมื่อประกอบกันโอเค Leon Fang Turn 460 Accel เฮ้จัดๆเลยอะเท่าที่รู้มาตอนนี้นะครับยังไม่มี CX ตัวไหนที่มี main blade เป็นตัวแฟงเลยซึ่ง main blade ที่ผมเห็นนะครับมันมีมุมปะทะทั้งหมด 4 มุมเป็นเบเบดสายโจมตีมุมปะทะพวกนี้มันแอบคล้ายๆโคบอลเดรกเดาเอาว่ามันอาจจะเป็นเบเบด main blade ที่โจมตีได้ดุแล้วก็โอเคอยู่นะในบรรดาของ CX ต้องลองดูครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมันประกอบกับตัวของ Acid Blade Turn อะ รอบๆมันค่อนข้างกลมครับอาจจะไม่ได้มีมุมปะทะอะไรมากมายเรื่องความสวยงามนี่คือแบบดีงามสุดๆไปเลยเดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ลองไปดูกับทดสอบการวิ่งของ CX ตัวนี้กัน Rockchip Leon 1.70 กรัม Main Blade Fang 30.34 กรัม Acid Blade Turn 5.99 กรัม น้ำหนักรวมของ Main Blade จะอยู่ที่ 37.98 กรัม Ratchet 460 6.16 กรัม Bit Accel 2.61 กรัม น้ำหนักทั้งหมดจะอยู่ที่ 46.78 กรัม มาลองทดสอบการวิ่งของ Leon Fang กันนะครับ นี่คือ Leon Fang ที่ได้มา คือในเกมมันเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะตอนต้นเกมอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูวิธีการวิ่งของตัวนี้กันนะครับ มาเป็นสายโจมตีนะ 3 2 1 go shoot นี่ไง ดุ ดุอยู่ โอ้ ปกติ bit Accel เนี่ยจะมากับตัวของดันบัตเตอร์นะครับ ก็แรงจะน้อยแล้วก็ถ้าเป็นดันบัตเตอร์นี่บางทีอาจจะออกไปแล้วนะ แต่อันนี้เหมือนแบบเหมือนยังคุมได้อยู่ ต้องลองดูอีกสักทีหนึ่ง แต่แรงน้อยแบบชัดเจนมาก ไหนลองดูอีกสักทีหนึ่งมันก็จะวิ่งแบบเข้า Extreme Line อะไรอย่างนี้เลยนะ มา 3 2 1 go shoot ปึ๊บเข้า อันนี้หลุดแน่นอน 100% ยังคงเป็น bit ที่ค่อนข้างคุมยากพอสมควรครับ ในเมื่อเป็นสายโจมตีขอลองไปเจอกับวิสัทล็อตกระสอบทรายประจำบ้านดู ส่งวิสัทล็อตไปก่อนเลย 3 2 1 go shoot ไป มา วายไม่รอด go shoot ไป ยังไงควงขึ้นไหม ชาร์จไปเฮ้ย ไม่โดน โอ้โห มันก็ตีได้นะ แต่ว่า ก็ไม่รู้สิ เหมือนตีไม่ค่อยออกเท่าไหร่ วิสัทรถไม่ค่อยสะเทือนเลย ก็ หมดแรงไปตามระเบียบ Go shoot ไปเข้าเหลี่ยมแล้วน่ะ เมื่อกี้เข้าเหลี่ยมสวยแล้ว สวย โอ้มั่วแล้ว มั่วแล้ว มาเจอกับวิสัทล็อต combo meta แบบนี้ก็ไม่ไหว นั่นแหละครับ combo meta แบบนี้อาจจะโหดเกินไป ถ้างั้นก็ถึงเวลา สู้กันแบบ stock combo คู่ต่อคู่ด้วยสนาม Infinity Deathmatch มรณะซะฮาจิเมะมาโชเลออนแฟงเจอกับดันเบฟ 3 2 1 go shoot อึ๊บเอา เรียบร้อย เลออนแฟงกับวิสัทอาร์ค 3 2 1 go shoot ไป สวย สวย เอ้ยเอ้ย สุดยอด Extreme Finish ตีสวยอยู่นะ เข้าลายสวยๆ ก็ตีแรงนะเนี่ยเลออนแฟงเจอกับเฮลริปเปอร์ 3 2 1 go shoot เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เกือบเกือบ อันนี้ผมเดาว่าเฮลริปเปอร์น่าจะ spin นะครับ เพราะว่าถ้าตีกันไม่ออกแบบนี้ bit ของเฮลริปเปอร์จะหมุนได้ดีกว่า และ Spin Finish สิงโตเจอกับจิ้งจอก 3 2 1 go shoot โอ้ยเดือด เอ้ยกลับมาได้ กลับมาก็หมดแรงโอเคครับ Spin Finish Leon Fang Pegasus Blast 3 2 1 go shoot น้ำหนัก Pegasus Blast ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ชัดออก Extreme เลยเจอกับตัวล่าสุดอย่าง Emperor Might 3 2 1 go shoot โอ้ย โอ้ยโหยเขาหนักหนักจัด ตีไม่ขยับเลยดูดิ ตีไม่ขยื่นเลย แล้วแรงหมุนก็ดีกว่าด้วยนะครับ ยังไงอันนี้ผมว่า ยังไงก็ต้องเป็น Emperor ลองเจอกับ Wizard Rod ดูบ้างครับแต่อันนี้จะเป็น stock combo นะมา 3 2 1 go shoot ชาร์จแล้วก็เข้า Extreme ไหมเข้าแต่ไม่โดน เอ้ย Wizard Rod ก็ชาร์จด้วย ยังไง หมดแล้วหมดเอ้ยแต่โหเมื่อกี้เข้ามุมก็ตีแรงอยู่ ใช้ได้แต่ก็ไม่ไหว ล่วงไปแล้ว มาดูซิว่าเจอฉลามจะโดนเฉาะแตกไหม 3 2 1 go shoot เอ้ยสวยยังไง ฉลามเข้าแล้ว บวกบวก เรียบร้อยโหงัดสวยมากงัดลอยเลยเมื่อกี้ดูซิว่าไปตีเขาแตกได้ไหมกับคอกมิลาด 3 2 1 go shoot ปึ๊บตีโหเหนียวคอกมิลาดเหนียวมาก คอกมิลาดเหนียวก็เรียบร้อยแล้วแหละไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ล่วงไม่มีใครหมุนสู้ฮอกมิลาดได้ครับในวงการเบเบดตอนนี้เป็นเบเบดที่หมุนนานที่สุดใน Beyblade X เลยก็ว่าได้ล่วงไปสิ มาเจอไวเวิร์นโฮเวอร์ 3 2 1 go shoot ใช้โอ้โหเหมือนจะไม่ไหวอึ๊บเหมือนจะไม่ไหว ไวเวิร์นโฮเวอร์ทั้งหมุนดีกว่าแล้วก็สะท้อนได้ดีกว่าเรียบร้อยล่วงไปสิ <laughs> win rate น้อยมากเลย เรียบร้อย มาสุดท้ายเจอกับ Phoenix Wing ครับตัวโปรดผม 3 2 1 go shoot แกอุ้ยโห โดนกล้องเต็มๆ เฮ้ยเฮ้ย Phoenix Phoenix <laughs> เฮ้ยกลับมาได้ เอ้ยหมุนชนะ Spin Phoenix ชนะแบบงงๆอ่ะในโลกจริงดูไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่า ในเกมเขาโหดขนาดไหนไปโอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Beyblade x evobattle ว้า เราเปิดอย่างกับแบบ cast เกมแต่จริงๆเรามาแค่แป๊บเดียวนะครับโอเคก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเกมก็เหมือนรีวิวคร่าวๆไปแล้วกันตัวละครเราคือชินโดไลนะครับก็อ่านว่าลีเนะหรือว่าไลไม่แน่ใจแต่ก็
ベイブレードX
เข้าเกมกันอันนี้ผมก็เล่นไปตามที่ผม
エボバトル。
live stream ไปแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงกับความเก่งกาจของ Leon Fang ลอง battle กันดูมีแบบ1ต่อ1ไหม มา Leon Fang เจอกับไลโนฮอน โอเค
レディー
Ready set ผมจะวิ่งขึ้น Extreme Line เลยนะมา 3 อุ้ยวืด 2 1 go shoot ไป ไปเลย Leon Fang Extreme Dash สุดยอดปะล่ะ แล้วเราก็ต้องโจมตีต่อเนื่อง อึ๊บโจมตีต่อไปเห็นปะ ในเกมมันเก่งมากทุกคน
バーストフィニッシュ。
Burst Finisher ต่อไปเป็นดานแดกเกอร์เจอกับซิลเวอร์วูฟโอเคอันนี้ไม่เป็นไร
レディー
แค่ทำให้ดูว่าเกมมัน เล่นอะไรได้บ้าง
スリー。
3 2 1 go shoot ไปแล้วครับตอนนี้เขาเป็นสายอะไรอ่ะเขาเป็นสายโจมตีแล้วเราเป็นสาย
エクストリー
balance จะไหวไหมเนี่ย
ム。まずい。
แย่แล้ว power attack
エクストリーム。まずい。
เอ้ยช้าช้าไป ไม่ได้การเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอ้อยโดน critical hit เราต้องหลบการโจมตีและสะท้อนกลับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเราจะหมดแล้ว stamina เราหมดแล้ว
押した。
ว้าย spin finish
フィニッシュ。
มาเดี๋ยวลองมาดูเลออนแฟงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นป่ะเลออนแฟงมันโหดมาก วงเล็บในเกม มาเลออนแฟงเจอกับไลโนฮอนอีกครั้งหนึ่ง
レディー
Ready set
セット。
ไป 3 2 โอ้วืด 1 go shoot ได้โบนัส Extreme Dash แล้วก็ Extreme Dash อีกทีหนึ่งไหม นี่สวยมาก เรียบร้อย Burst Finisher
バーストフィニッシュ。
Yeah ไซโคโนแบทเทิลกันตา และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิว Beyblade Leon Fang ตัว CX ตัวใหม่ล่าสุดที่จะมากับเกม Beyblade X Evo Battle โดยตัวนี้เนี่ยจะมีจำหน่ายแค่เฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องลองดูร้านที่ Pre-order หรือใน Shopee อะไรที่เขารับ Pre-order มานะ ไม่ได้จัดจำหน่ายโดยตัวแทนอย่างเป็นทางการอย่าง KC Toy ก็จะไม่สามารถนำมาใช้ในงาน Official ได้นะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นกับความเก่งของมันแล้ว <laughs> ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในเกมด้วยแต่ในเกมมันเก่งนะ อย่างว่า CX มันคือ Custom Line เนาะเราอาจจะต้องหา Acid Base หรือว่าอาจจะไปเพิ่มน้ำหนักให้ตัวของ Rock Chip มันก็อาจจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปได้ แต่โดยรวมแล้วตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้าหลายคนได้มาก็คงไม่เอามาเล่นกันหรอกเพราะว่ามันสวยแล้วมันก็น่าเก็บสะสมมากกว่า ที่สำคัญเลยคือ นี่คือเบเบดที่ซื้อแล้วเราได้เกมมาเป็นของแถมด้วยครับ เอาไม่ใช่เหรอ ซื้อเกมแล้วได้เบเบดเป็นของแถมก็นั่นแหละใครที่คิดจะซื้อเกมอยู่แล้วก็ลองดูแพ็กเกจแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่เล่น Nintendo Switch นะแต่คนที่ไม่เล่น Nintendo Switch ใน Steam ก็มีขายตัวเกมอย่างเดียวก็อยู่ที่ประมาณ 800 บาท ตอนนี้มันลดราคาอยู่ด้วยนะ ตอนที่ผมลงคลิปไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังเดี๋ยวก็เก็บลงกล่องแล้วก็นอนกล่องยาวๆ สุดท้ายก็ฝากด้วยนะครับเผื่อผมมา stream ก็เข้ามาทักทายกันได้ อยากหัดเป็นสตรีมเมอร์อยู่ตอนนี้ คลิปต่อไป ในที่สุดสิ่งนี้ก็มาแล้วครับ สิ่งนี้จะเป็นอะไร รอดู Go Shoot.